สวัสดีครับ เอ เอส พี ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับ สู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก บี วาย ดี ดอลฟิน ลีก สาม ครับ ก็วันนี้นะครับมากันที่กบินทร์บุรีครับ หรือว่าสนามกีฬาน้อมเกล้ามหาราชครับ เป็นการพบกันระหว่างสายมิตรกบินทร์ยูไนเต็ดครับ เจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟซี ครับ เจอกับฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟซี ครับ เกมเริ่มแล้วครับ เป็นฉะเชิงเทราครับที่ได้เขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อน ก็จะบุกจากขวาไปซ้ายครับ ไปฉกกลับมาได้ครับ แล้ว จีเขาใส่แล้วครับ จังหวะนี้ ขึ้นเกมมาขวาสุดเลย ตักมาตรงนี้แล้วแม่จังหวะโหนมงไม่ได้ครับ เปลี่ยนแกนไปขวาแล้วไปขวาสุดเลยครับเอาแล้วครับ ขึงซ้ายขึงขวา แล้วตักมาตรงนี้ได้มงด้วยครับ สุประสานโอ้โห แม่ จังหวะนี้ได้มงเน่งๆเลยครับ ตัวประกบไม่มีด้วยครับ จวบลำเปิดได้แม่นเยอะเกินครับ อนุวัฒน์เปิดมาตรงนี้แล้วดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห ตั้งคอรอมง แต่ว่าบอลมันข้ามคานไปครับ เอาบอลลงได้สวยด้วยครับ อาทิตย์แสนกล้า อาทิตย์สกิดมาทางขวา สอนกฤษณะเปิดไปลูกนี้ยังติด แล้วกลับมาที่อาทิตย์ อาทิตย์ให้มาสายสุดขอยิงหน่อยครับแม่จังหวะนี้ยิงไปติดบล็อกครับ ลูกยิงของวัชรพลสายสี กดดันต่อเลยครับ มีเถียงขึ้นมาเหมือนกันครับ เจ้าบ้านสายมิตรกับบิน แจกมาขวาสุดเลยครับ สอนกฤษณะ หยึกยักอยู่ครับ สอนกฤษณะไม่ได้กลับมาตั้งกันใหม่ที่ก้องสกล อ่ะเป็นบอลของสายมิตรอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงเลยครับ โอ้โห ใจร้อนไปหน่อยครับ ย้ายไปขวา เอาละครับ จังหวะนี้อนุวัฒน์ อนุวัฒน์มีความเร็วสกิดต่อมาตรงนี้ครับ ให้กับโดมินิก โดมินิกเปิดเข้ามาแล้วมายังสกัดออกไปได้ครับ เจอหลุมแล้วครับ แกะออกมา แล้วมาตรงนี้ครับที่เข็มทิศ เข็มทิศบอมเข้ามาแล้วขึ้นมงแม่ จังหวะขึ้นอีก แม่โหนไปหน่อยแล้วครับ แล้วแม่พยายามจะโต้กลับตรงนี้ไม่ได้ครับ หนุนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีธงด้วยครับ สายมิกบิน ของมาแล้วให้มาตรงนี้ โอ้โห มาหลอกยิงเลยครับ นัททันภายด้วงครับ ผู้รักษาประตูของฉะเชิงเทราดูอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะที่ของมาแล้ว นี่ครับโอ้โหเอี้ยวแล้วยิงเลยครับ อ่าแล้วจังหวะนี้ปล่อยบอลมาโอ้โหฉกได้ด้วยครับมาเซลินโยมาเซลินโยพยายามเปิดมาตรงนี้ โอ้โห จังหวะแรกนี่ทำได้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับเนี่ยครับดูอีกครั้งชิงเหลี่ยมโอ้โห มาเซลินโยครับฉกมาได้มองข้างในแล้วพยายามจะปาดมาตรงนี้ครับแต่ว่าไม่มีเพื่อนมาตามนัดครับ โอ้แล้วสิทธินันท์โอ้โหนี่ครับพยายามจะไปขวางเอาไว้ไม่ให้เล่นเร็วแล้วครับ เราพยายามให้มาอ้าวได้ด้วยครับจังหวะลุยขึ้นมาตรงนี้ของเจ้าบ้านเปิดลูกนี่ขึ้นมาโอ้โหจะพยายามมงแล้วตีลังกาเลยครับโอ้โหจังหวะยิงของมาเซลินโย โอ้ไม่ฟาวด้วยนะครับจังหวะนี้เล่นค่อนข้างอันตรายไปหน่อยครับ จังหวะแรกมงไม่ดีครับแล้วตรงนี้หมีกระโดดเตะเนี่ยแหละครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ แล้วจังหวะนี้มาได้เอียงแล้ว ยิงเบาไปหน่อยแล้วครับ โอ้บอลเคลียร์แล้วฉกมาได้ครับเจอโอซากิขวางอยู่อย่างได้กดดันต่อเนื่องขวามีเติมครับแต่ยิงเองเลยครับโอ้โหจังหวะยิงไกลตรงนี้ครับ อาทิตย์แสนกล้า นี่ครับดูอีกครั้งครับ เห็นตัวประกบพยายามจะฉีกหนีไป จบด้วยอันดับ top four ครับ จบที่สี่ครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ฟรีคิกตรงอ่าขออภัยครับเตะมุมเปิดเข้ามาแล้วมาจังหวะตวัดยิงตามน้ำเลยครับโอ้โห มา เดี๋ยวดูอีกครั้งครับเตะมุมมาตรงนี้แล้วเนี่ยครับ ตวัดยิงตามน้ำเลยนี่ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์แน่ๆแล้วล่ะครับโอ้โหนี่ครับ เปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับ แล้ว โอ้โหดูครับจังหวะตีลังกายิง นี่ครับดูอีกครั้งโอ้โหมีแนวรับของสายมิตรกบินพยายามจะใช้ศีรษะมงแล้วครับก็ถือว่าเป็นลูกอันตรายดีนะไม่โดนใบเหลืองครับจังหวะนี้ โตกลับได้ไหมให้มาสายสุดเลยครับเอาแล้วครับ เชคลิว เชคลิว ได้จี้เข้าใส่เชคลิว ยังไงครับตัดเข้าขวาแล้วเปลี่ยน speed เข้าในยิงขวาลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปครับ นี่ครับสองคนขวางอยู่ หลอกแล้วหาจังหวะยิงจนได้ครับโอ้โห เปิดลูกนี้เข้ามาแล้วออกมาชกได้ แล้วโอ้โหเคลียร์ทิ้งไปเลยครับ แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับของครึ่งแรกครับสายมิตรกบินยูไนเต็ดครับเสมออยู่กับฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี อยู่ ศูนย์ศูนย์ ครับ อ่าเห็นชื่อสถานีเลยครับ แฟนบอลนี่ นั่งรถไฟมากันได้นะครับลงแล้วตรงนี้โอ้โหยิงชนคานครับ ว้า เงียบดูอีกครั้งหนึ่งครับซ้ายใส่สายตรงนี้ครับโอ้โห ยิงไกลซะด้วยครับแล้วบอลชนคานครับธนโชติ ผู้รักษาประตูนี่หมดสิทธิ์ไปแล้วครับ เราสู้กันอยู่ครับวิริพลออกมาซ้ายกลับมาตรงกลางให้กับเข็มทิศ ตักมาตรงนี้วีระชัยทันด้วยครับวีระชัยตักมาตรงนี้แล้วตอดมายิงโอ้โห มายิงไม่เต็มเออไม่เต็มเท้าแล้วครับ ดูครับวีระชัยลงมาตักมาตรงนี้วิ่งมาตามนัดแล้วครับแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยโอ้โหดูเหมือนจะยิงไม่เต็มละครับ ขึ้นมาตรงนี้วีระชัยเพื่อนเลี้ยงลายอยู่วีระชัยส่องเลยครับโอ้โห อ่ะแล้วให้มาตรงนี้ติดครับ ดักได้มาแล้วครับมาเซลินโยแต่ว่าตรงนี้ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองเลยครับ วัชรพลสายศรี นี่ครับวัชรพล เอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ ในบ้านแล้วบุกไปชนะ สองศูนย์ ครับแล้วเกมวันนี้จะจบยังไงยิงขวาตรงนี้โอ้โหข้ามคานออกไปครับ
อันนี้ก็มียูไนเต็ดขอเป็นตัวผู้เล่นนะครับ
สอนกฤษณะครับนี่ครับหม่งมาเข้าทาง
นำหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดปริญญาขาวเกียรตินะครับ
มีเวลาเลยครับสอนกฤษณะแต่ว่าไปช้อนใต้บอลไปหน่อยครับ
ลงเล่นแทน หมายเลขสิบ
ให้ขึ้นมาจังหวะนี้เบิร์น หนึ่งสอง แล้วออกมาขวาสุดเลยครับ จังหวะนี้จะเปิดได้ไหมเปิดลึกมาโมงตั้งลูกนี้แล้ว เป่าไปแล้วครับแม่จังหวะนี้ นี่ครับโมงตั้งของวีรชัยแล้วไปกระแทกก่อนครับ โอ้เล่นเนียนจริงครับมาเซลินโยนี่ แล้วให้มาดูครับ first touch ของมาเซลินโยเจอลุมอยู่ห้าคน แล้วให้มาตรงนี้ปริญญาปริญญาปั่นโค้งๆโอ้โห แล้วบอลมาเข้าทางของ สายมิตรกบินครับ จะโตกลับขึ้นมาได้ไหมให้มาช่องนี้อ้าวแล้วครับได้แตะหนีมาอาทิตย์อาทิตย์ของหนีมาแล้วยิงขวาตรงนี้ของอาทิตย์ครับโอ้โหข้ามคานครับลุยขึ้นมาของอาทิตย์ดูครับ
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบสองบาทนะครับผม
เจอขวางอยู่มีมือก็เอาไม่อยู่คนที่สองครับไม่กล้าหยุดแล้วนี่แหละครับโอ้โห
เป็นจำนวนของที่ระลึกนะครับสองหมื่นห้าร้อยหกสิบสองบาทนะครับ
ได้ยิงขวาตรงนี้ของอาทิตย์แต่ว่า
ผู้ชมทีมเหย้านะครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับและผู้ชมทีมเยือนนะครับ
บอลมันข้ามคานออกไปครับแล้วนี่เป็นจังหวะก่อนหน้านี้แหละครับในกรอบเขตโทษ
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาทนะครับยอดรวมทั้งหมดนะครับสาม
ขวาสุดเลยครับ อนุวัฒน์อนุวัฒน์ อนุวัฒน์เปิดลูกนี้ขึ้นมาเอาแล้วครับบอลมาที่วีรชัยวีรชัย มองแล้ววีรชัยให้มาตรงกลางเจอลุมอยู่ครับต้องแก้ไข แล้วบอมเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ลึกมาถึงผู้รักษาประตูครับ ออกมาขวาสุดอาชิรวิทย์อาชิรวิทย์ตักลูกนี้เข้ามาแล้วมาลึกมาตรงนี้มงสกัดออกหลังไว้ก่อนเลยครับสุภสรรสุภสรรมีเพื่อนแลบไปแล้วสุภสรรยังไงครับ ขวาสุดมีสายสุดมีออกมาขวาครับ ณัฐพลณัฐพลเปิดโค้งมาลูกนี้แล้วได้มงไหมโอ้โหจังหวะนี้ มาเกือบเหมือนกันครับ สุภสรร ลงมาหลวงบอลแล้วสุภสรรให้ไปขวาสุดตรงนี้ได้ควบแข่งกันแต่ว่า อ่าเหลี่ยมบอลเสียเปรียบไปแล้วครับ แล้วเปิดไปขวาสุดเลยครับ อาทิตย์ โดนหวดคว่ำไปเลยครับตรงนี้ นี่ครับดูอีกครั้งจังหวะที่จับบังบอลครับของผู้เล่นหมายเลขสิบสี่อย่างชนะพลตีวาลี ฟรีคิกตรงนี้ของ สายมิตรกบินเปิดมาแล้วในมงด้วยครับโอ้โห แม่แต่จังหวะมงเนี่ยเหมือนมีโหนไปหน่อยแล้วครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ครับวีระชัยขึ้นมงแล้วได้ด้วยครับ อาชิรวิทย์ให้มาที่วีระชัยเปิดลูกนี้มาอ้าวปัดได้แล้วยังไงครับจังหวะสุดท้ายโอ้โหยังเคลียร์ได้นี่ครับดูอีกครั้งนึงครับวีระชัยมองข้างในแล้วครับวีระชัยเปิดเลียด ตรงนี้ครับมา อาชิรวิทย์มาที่วีระชัยมองแล้วเปิดมาที่เสาสองมงตั้งลูกนี้ย้อยๆมา แล้วก็ฉะเชิงเทราจะ เล่นในบ้านเหมือนกันครับเจอปลวกแดงแล้วผู้ตัดสินก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ
ครับผมก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับผม
เสมอไปศูนย์ศูนย์ครับ สายมิตรกบินยูไนเต็ดครับ
สโมสรสายมิตรยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเสมอ
กับทางด้านของฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟซี ครับ
สโมสรฉะเชิงเทราไฮเทคเอฟซีนะครับ
แบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มครับ
ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ